ตอนนี้จะพาทุกคนไปถนนคนเดินนะงานดอกไม้งาม อาเซียน 2025 ตอนนี้นะครับ มีอย่างขายพ่องนะครับทุกคน นี่ มาดูร้านแรกครับ ร้านนี้เลยโอ้โห โอ้โหกับข้าวนักเลยนักว่า นะครับร้านแรกก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ เดี๋ยวพาเดินดูครับ มีหลายๆอย่างเลย ของกิน ลำๆทั้งนั้นนะฮะ อื้อหือ มีข้าวหลามก็มีนะข้าวคลุกก็มีนะครับ โอ้โห นี่ไดฟุกุ เฮ้ยน้องเชอแตมชอบอะไรเนี่ย อือหือ มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย เดี๋ยวปาดูเรื่อยๆครับมันมียาวครับปุ้นเนี่ยทุกคนเขาดูกะ ปุ้นกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวปาไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับมีทั้งเสื้อผ้ามีของกินด้วยนะครับ หมูฝอย เฉาก๊วย นี่ก็มีขายนะครับ อื้อหือร้านก้า แต่ละร้านก้า มาช่วงนี้ครับคนมานักเตือนปลาทูก็มีนะครับเนี่ย อ๋อนี่ สมุนไพร โอ้ เนี่ย มาล่าชาบู มาห้วยดูข้างในครับข้างในก็ดี ถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับ เนี่ยนักเที่ยวต่างชาติก็มาเอวฮะ ผ้าไทยก็มีเยอะครับเนี่ย เนี่ยของกิน เราเน้นของกินฮะ จุ่มลูกชิ้นหวาน พยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดูไว้ เพื่อทุกคนจะได้หมายตา จะมาร้านไหนพ่องนะฮะ โอ้โห ไอ้หนิงยมราช นี่ โอ้โห
พี่โรเล็กหนึ่งเนาะ
เนี่ยขนมนะฮะ ไก่ยะลานี่ โอ้โหโซนนี้ยิงเป็นขนม ทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็มีนะ โอ้ทุกคนดู มีอย่างหลายอย่างมาก โอ้นี่ก็มี โอ้ปลาหมึกก็มีนะครับ โอ้โห นี่พิซซ่าก็มีนะ พิซซ่าก็มีนะฮะโอ้ ที่ถ่ายเรื่อยๆครับผมยังไม่ซื้อเลยนะครับอยากถ่ายนะคนนี้ถ่ายก่อน นี่มีโซนที่ต่างๆนะครับหางโซนมาดูนี่ก่อนได้เลยนะฮะ ร้านหนวดก็มีนะครับ ในโซนตลาดนัดละโซน ลานกิจกรรมแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมมาแอ่วกันเนอร์นะครับ เนี่ยฮะ